พอเจ้าหน้าที่ระงับเหตุปุ๊บก็เดินเข้ามาทางฝั่งเราก็ส่งตะไป
อืม
ตะเป็นคนเปิด ทางผจลก็ส่งไอ้นักกล้ามมาคู่กรณีไอ้นักกล้ามเดินมาเนี่ยไม่รู้คิดอะไรนะ เตะหน้าไอ้ตะหมุนเลยหมูซ่าบกนเนี่ย เขาไม่ยอมเขาก็เลยเรียกตะโกนเรียกฝั่งทนรวม
อืม
อ่าฝั่งทนวันนี้รวม ใครไม่รวมเดี๋ยวแม่งเจอกูเลยวันนี้ต้องรวมนะไม่รวมไม่ได้ละเรื่องมันเป็นแบบนี้ละ ผมก็ตัดสินใจ เข้าไปกับเขาด้วย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube รวมหัวทีวีกับรายการถามได้จัญนะครับ วันนี้เราอยู่กับอดีตนักโทษในเรือนจำนะครับ ยี่สิบเอ็ด ปีกับ เจ็ด เรือนจำ ขอต้อนรับคุณเอิร์นวัดใหญ่ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
คราวที่แล้วคุณเอิร์นวัดใหญ่เล่าเรื่องวีรกรรมของซ่องที่เปิดในเรือนจำนะครับ เจ๊พรกับเจ๊เพนนะฮะ
ครับ
หกบาทกับสิบบาท หลังจากที่อยู่ประตูชัยเนี่ยแล้วเนี่ยตกลงเนี่ยคุณเอิร์นไม่ได้เสร็จเจ๊พรกับเจ๊เพนนะ
ไม่ไม่ไม่ผมรอดมาได้อย่างหวุดหวิด
รอดนะ เรื่องจริงนะ
เรื่องจริงรอด
<laughs> แสดงว่ามีนักโทษที่เสร็จเจ๊พรกับเจ๊เพนเยอะเนาะ
เยอะครับเขาใช้บริการเยอะ
บดบดเอ็กอยู่เรือนจำด้วยมาตอนนั้นอะ
โมเล็กตอนนั้นไม่อยู่ครับ
และใครดังๆที่อยู่เรือนจำที่ประตูชัยอะ
ประตูชัยยุคนั้นผมอยู่ยุคนั้นเก่ามากจะเป็นโกรุ่นเก่าๆพวก
อืม
เก่าๆในตำนานนั้นก็จะเป็นพวก ถ้าฝั่งทนจะเป็นพวกบอยมังกรแดง
บอยมังกรแดง
ตีเล็กนาจา
โอเคบอยมังกรแดงตีเล็กนาจาสองคนนี้เราจะเชิญออกในรายการแล้วเราจะถามว่ารอดจากเจ๊เพนกับเจ๊พรหรือเปล่า
โอ้ เชิญไม่ทันแล้วครับ
ตายไปแล้วเหรอ
ตายหมดแล้ว
ตายละ
รุ่นนี้
ตายละ
รุ่นนี้ไม่ทัน
<laughs> โอเคงั้นข้ามเรื่องนี้แล้วกันนะหลังจากที่เรือนจำประตูชัยแล้วก็มาสู่ที่เรือนจำที่สามคือ
อ่ารอบรอบต่อมาก็คือผมก็มา เข้ามาอีกรอบหนึ่งก็คือมาเนี่ยครับมา เริ่มจากพิเศษทน แล้วก็ย้ายเหมือนเดิมย้ายระบายเหมือนเดิมก็คือว่าตอนนั้นพิเศษทนมันเบียดมากมันแออัดมากก็คือมีล็อกย้ายระบาย แต่วัยผมตอนนั้นน่ะผมผมตอนนั้นผมคิดนะวัยหนุ่มแน่นอน รอบนี้ยังไงต้องไปวัยหนุ่มแน่นอนไม่วัยหนุ่มปทุมก็วัยหนุ่มอยุธยา แต่ว่าเขาส่งผมไปเรือนจำ กลางสมุทรสงคราม ผมก็งงว่ามันเป็นเรือนจำอะไรตอนนั้นน่ะ เขาระบายฝั่งทนเยอะแล้ว แล้วส่วนใหญ่จะไปเขตเจ็ด ไปเขตเจ็ดก็เนี่ยสมุทรสงคราม ทองผาภูมิราชบุรีอะไรอย่างเงี้ย ส่งไปส่งไปหลายร้อยคน กระจายกันออกไปแล้วมีปัญหาทุกที่เลย คือว่าฝั่งทนพอออกไปเยือนเขาเนี่ย มีปัญหาทุกที่
ไปทะเลาะกับกับนักโทษเจ้าถิ่นเหรอฮะ
อ่าทุก ครับผมแทบทุกที่คือว่าสไตล์มันเป็นที่สไตล์ฝั่งธนน่ะมันจะดื้อ มันจะเป็นมันจะดื้อแล้วมันจะมี อะไรของมันสักอย่างเนี่ยที่มัน สไตล์มันคือความเกเร ความเกรี้ยวกราดความซาเวียอะไรมีครบพอออกไปไปถึงตรงจุดนั้นแล้วเนี่ยมันเหมือนว่าเอาง่ายๆว่าแมวผิดกลิ่นเนี่ย แมวผิดกลิ่นมันยังกัดกันเลย แล้วเราไปเนี่ยคนมัน คนมันคนมันผิดที่ผิดทางมาเจอกันอย่างเงี้ยมันเกิดความไม่ลงรอยเกิดความไม่ลงตัวกันเงี้ยก็ต้องทะเลาะกัน มีปัญหากันอะไรเงี้ย มีปัญหาทุกคุกอย่างผมไปที่เรือนจำสมุทรสงครามก็มีปัญหา
เห็นว่าเกิดศึกใหญ่ที่นั่น
ก็มีศึกใหญ่ที่นั่นนะ
เล่าเลย
ก็คือว่าเรื่องมันเริ่มจาก ตอนแรกก็อยู่ด้วยกันได้ดีอยู่ด้วยกันในแต่เรื่องเริ่มจากไม่กี่คน จากคนไม่กี่คนเล็กๆน้อยๆเงี้ยไม่กี่คนแล้วก็ ไปซาเวียเขาไปไปซื้อเรื่องเขาไปหาเรื่องเขาอะไรประมาณเนี้ย
ไปหาเรื่องกับนักโทษ
เจ้าถิ่นนะครับผมก็คือว่าอย่างสมมุติว่าเขาเอา
ในเจ้าถิ่นอืม
เขาเปิดให้เล่นเขาเปิดบอลให้แทง ก็ไปแทงเขาแบบว่าแทงให้ยับอะ แทงคู่ละสามหมื่นห้าหมื่นเงี้ย
วู้
ถูกไหมแล้วแทงอย่างเงี้ยเขารู้อยู่แล้วว่าไม่มีจ่ายหรอกก็คือแทงถ้าเสียก็คือจะบิดเขาอะ คือไปสร้างเรื่องสร้างราวไว้อย่างเงี้ยเยอะๆเขาถูกหวยก็ไม่ให้ตังค์เขา
อืมไปบิดเขาตลอด
จะบิดเขาคือจะมีคนไม่กี่คนหรอกส่วนส่วนน้อย อย่างเขาเอายาเมาเข้า เอายาเมาเข้าเอาอะไรเข้าอย่างเงี้ยก็จะไปเวียเขาจะไปเอายอดเขาไปขอยอดเขาเขาไม่ให้ ก็ส่งเด็กเอาหินไปทุบหัวเขา ทุบซะยับเลยงานนั้น ความรู้สึกผมตอนนั้นเนี่ยผมผมไปที่นั่นผมไม่ได้อยากจะไปมีเรื่องมีราวกับใครหรอกแต่ว่าด้วยสถานการณ์อย่างนั้นเนี่ย คือมันเราไม่ต้องไปหาเรื่องหรอกเดี๋ยวเรื่องมันจะมาหาเราเอง
อืม
เพราะว่าคุกเนี่ยมันเป็นระบบอยู่แล้วมันเป็นระบบบ้าน มันเป็นระบบบ้าน ปลาปลาใหญ่กินปลาเล็กมันจะเป็นระบบนี้อยู่แล้ว
อืม
ถ้าเราในเมื่อในเมื่อเขาถ้าเขาจะปิดเนี่ยเขาก็ต้องปิดบ้านเรา
อืม
ถ้าเกิดมันมีปัญหาอย่างเงี้ย
ตอนนั้นคุณ เอิญก็อยู่ในบ้านฝั่งธน
ฝั่งธนเขาคือน้อยฝั่งธนเนี่ยย้ายไปทั้งหมด เอ่อเขาต้องการสองร้อย สองร้อย สองร้อยคนแต่ว่าส่งไปได้แค่ร้อยห้าสิบ อีกห้าสิบเขาไม่เอาแล้ว คือว่ามันมีปัญหาทุกชุดเลย
อืม
สนับสนุนโดยแอปเบอรี่ขับถ่ายดีชีวิตก็ดี
จริงๆอะชุดผมอะน่าจะไปวัยหนุ่ม เพราะว่าอายุต่ำยี่สิบห้าทั้งนั้นเลย
อืม
แล้วไม่มีชั้นเลย
อืม
ชั้นเลวเลวมากเลวเลวมากเหมือนว่าเขาคัด คัดมาให้
อืม
คัดขยะเปียกมาให้
อืม
ให้ไป ให้ไปสร้างปัญหาที่อื่นก็คือปัดความรับผิดชอบเอาพวกมึงอะไปสร้างปัญหาที่อื่น
อืม อืม
คัดมาให้ทั้งนั้นเลยเลวเลว
แล้วก่อน เด็กคุณเอิญนี่ถือเป็นชั้นเลวด้วยเหรอ
เลวแล้วครับถ้าเราติดคุกออกมาแล้วเนี่ยถ้าเรากระทำความผิดซ้ำมีใบแดงเข้าไปอีกรอบหนึ่งจะลงชั้นเลวทันที
โอ้ โอเค
ถ้ายังถ้ายังเลวต่ออีกไปผิดวินัยอีกก็จะลงเร็วมาก
อืม
ผมไปนั้นก็คือไปที่นั่นชั้นเลว เป็นนักโทษชั้นเลวเข้าไปแล้วแล้วดื้อด้วยเพราะว่าเรามีประสบการณ์จากรอบแรก เราความรู้สึกเราเหมือนว่าเราเราไม่กลัวคุกอะ คือ เราดื้อเลยเราเราวัยรุ่นตอนนั้นเราไปเขาความเป็นวัยรุ่นด้วยแหละตอนนั้นก็ดื้อ ผมไปชุดนี้ผมไปได้สามวัน ก็ สร้างวีรกรรมแล้ว สร้างวีรกรรมกับพวกพวกแล้ว คือคือว่าพอเราย้ายไปถึงเนี่ยด้วยความที่แบบว่าเราดื้อเลยแบบเหมือนมีรอบแล้วอะเด็กวัยรุ่น
คือ
ไม่ยอมเข้าระบบเขา เขาสั่งฝึก คือว่าคุกเนี่ยเข้ามาเช้าก็ต้องมีการฝึกคนใหม่ก็ไม่ฝึก กูจะฝึกทำไม
อืม
กูฝึกมาแล้ว
อืม
วันจำกูเยอะกว่ามึงอีกไอ้จ่าฝึกมึงจะมาสั่งกูได้ยังไงฝึกกูไม่ฝึก
อืม
ให้ทำอะไรก็ไม่ทำ
อืม
เจ้าหน้าที่เขาอ่ะในเมื่อมึงไม่ฝึกมึงก็เข้ากองงานไป จ่ายเข้ากองงานไปแต่ยังไม่จำแนกกองงานนะคือว่าในเมื่อมึงไม่อยากอยู่สนามมึงก็เข้ากองงานไป
ตอนนั้นครูเรินก็ เปรี้ยวกับครูฝึก
อ่าก็คือพวกพวกพวกกันในในกลุ่มที่ย้ายไปเนี่ยคือไม่ไม่รับการฝึก
อืม อืม
ไม่รับอะไรทั้งนั้นพอจ่ายเข้ากองงานเงี้ยวันแรกก็เอาไปนั่งทำงานก็ก็แก๊กแก๊ก ให้มันหมดเวลาไป เดินเซิ้งสายก็เซิ้งกันไปอะไรเงี้ย ชุดผมไปตอนนั้นน่ะที่ที่จำกันได้ตอนนั้นนะที่วัยรุ่นตอนนั้นก็จะมีผม มีต้นมาทองบูท่าข้ามอันปากสิน แล้วก็มี ตะยมทูต ที่ตอนนั้นไปด้วยกันตอนนั้นยังไม่เป็นยมทูตอย่างนี้
อืม อืม
ตอนนั้นหน้ายังไม่ลายตอนนั้นเขายังเด็กอยู่ก็คือวัยรุ่นไปด้วยกันตอนนั้นก็จะดื้อๆกัน จนไปถึงที่นั่นน่ะ จนจ่ายเข้ากองงานไปช่วยงานได้วันที่ที่สามมีปัญหาแล้ว เพราะว่าเสมียนกองงานเนี่ยมาตั้งยอดงาน ว่าวันนี้คุณต้องทำคนละเท่านี้เท่านี้นะ
อืม
แต่ของเราก็ไม่พอใจคือว่ากูไม่ได้อยู่กองงานนี้นะ กูไม่ได้อยู่กองงานนะกูเป็นคนใหม่กูมาช่วยแล้วมาตั้งยอดกูได้ยังไง
อืม
อะไรประมาณเนี้ยกูไม่สมควรมียอดนะกูแค่มาช่วยมึงมาตั้งยอดกูได้ไง เสมียนบอกว่า เป็นคำสั่งเจ้าหน้าที่
อืม
ไอ้ทางเราก็ดื้อเจ้าหน้าที่อะไรไม่สนหรอก
อืม
ใช่ป่ะกูไม่ทำ
อืม
ก็ตอนนั้นจะเป็นนักกุ้ง กุ้งหัวพันแดง ปัจจุบันนี้เสียชีวิตไปแล้ว
อืม
นักกุ้งก็เด้งขึ้นมาเฮ้ยใครจะทำก็ทำใครไม่ทำลุกขึ้นมาเลย
อืม
ก็ลุกกันลุกกันตอนนั้นไปกันห้าสิบลุกกันทั้งหมดสิบแปดคน
โอ้
เดินออกจากกองงานไปเลย
อืม
คือไม่ทำ
อืมไม่สนไม่แคร์
ไม่สนเดินมันจะเป็นโรงงานแล้วเดินออกจากแดนโรงงานไปเลย
อืม
เดินเข้าไปในแดนเลย
อืม
ในแดนเรือนนอนเข้าไปใช้แต่แต่ของเราเนี่ย ได้แป๊บนึงเองก็มีเสียงประกาศ จากฝ่ายควบคุมว่า ผู้ต้องขังเนี่ยที่ออกจากโรงงานเนี่ย ให้มารวมที่กลางสนาม
อืม
ให้มารวมที่กลางสนาม
ถูกจะลงโทษแล้วเนี่ยท่าทาง
ใช่ใช่ใช่ดูชะตากรรมแล้วอ่ะผมก็มารวม สิบแปดคนมานั่งรวมกัน เจ้าหน้าที่เดินมาละเจ้าหน้าที่โรงงานเขามาถึงแล้วเขาเดินมาเอ้ยทำไมพวกมึงทำอย่างนี้
อืม
มึงทำอย่างนี้หมายความว่าไง
เออ
ใช่ป่ะมึงไม่พอใจอะไรมึงมาทำอย่างนี้ไม่ได้นะมึงจะมาทำอย่างนี้ไม่ได้ ตอนนั้นยังมีอยู่คนหนึ่งชื่อโป้ง แต่ตั้งแต่ออกมาไม่เคยเจอเขาอีกเลยโป้งไม่รู้ยังอยู่ไหม เขาบอกว่าเนี่ยหัวหน้าผมมาเป็นคนใหม่ ผมย้ายมาที่เนี่ยบางคนเนี่ยอยากไปทำอย่างอื่นบ้างอยากไปอะไรบ้างแต่หัวหน้าให้ผมอยู่แต่กองงานเนี่ย แล้วมาตั้งยอดผมเนี่ย คือมันไม่ มันไม่สมควรอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมเราก็มีเหตุผลของเรา
ใช่เขาก็บอกว่าอ้าวแล้วทำไมมึงไม่พูดดีๆล่ะทำไมมึงมาทำแบบเนี้ยมันไม่ถูกต้องอะไรเงี้ย ตอนนั้นน่ะตอนเจรจาเนี่ยเรามองว่าเราก็โอเคพอจะแบบว่า ได้ได้โต้เขาหน่อยคือเหลื่อมๆหน่อย พอมีเหตุผลหน่อยอะไรเงี้ย แต่โป้งมันใจร้อน มันบอกเนี่ยพวกผมที่นั่งอยู่ตรงเนี้ยไม่มีใครอยากอยู่ที่นี่
วู้เล่นใหญ่เลยอืม
ผมหันไปมองด้วยความตกใจอ่ะ ผมอยากจะบอกว่ามึงถามกูหรือยัง กู กูไม่ได้คิดเหมือนมึง กูกูว่าแค่จะไม่ทำงานกูไม่ได้อยากจะไปไหนเหมือนมึง
อืม
เหมือนเหมือนตอนนั้นเหมือนโป้งมันหลุดหลุดหลุดแท็กอะไรแล้วอ่ะพวกผมไม่อยากอยู่ที่นี่พวกเดี๋ยวที่นั่งยังไม่มีใครอยากอยู่ที่นี่
อืม อืม
ต้องการย้ายเรือนจำ
โอ้โห
ความคิดเนี่ยกูเพิ่งจะมาสามวันเนี่ย กูจะย้าย <laughs> มันเรื่องมันบานปลายแล้ว
อืม
เจ้าหน้าที่ฝ่ายควบคุมมาแล้ว
อืม
ถือกระบองมา ไหนใครไม่อยากอยู่มึงเหรอ โป้งบอกผมมันไม่อยากอยู่เขาก็เอากระบองเนี่ย ขัดขัดหลังไปอ่ะขัดกับมือกับหลัง
อืม
ลากไป จังหวะลากไปเนี่ย ไอ้โป้งก็ตะโกนเอาให้พวกเราเอาไง เอาแม่งเลยแต่เนี่ยมันก็ลุกฮือกันไง
อืม
คือจังหวะผมอ่ะ เขาฮือเราก็ต้องฮือตามเขาอ่ะ
อืม
ลุกฮือเข้าไปไอ้โป้งอ่ะโดนลากเข้าไปในห้องตรวจแล้ว
อืม
ส่วนผมอยู่อยู่ข้างนอกเนี่ยก็พยายามจะเข้าไปช่วยกัน เจ้าหน้าที่มาแล้วผชลมาอะไรมาแล้วเอากระบองตีตี ลุมหวดกันเนี่ยผมก็โดนโดนล่วงกันละนาวเลย แต่ว่าตีระงับเหตุ ปรากฏว่าไอ้โป้งที่เข้าไปกับเจ้าหน้าที่คนนั้นเนี่ยในห้องตรวจเนี่ย
อืม
ตอนนั้นผมคิดในใจผมคิดนะอย่าให้เป็นอย่างนั้นเลย อย่าให้เป็นเหมือนที่คิดเลยผมผมได้ยินเสียงแล้วคงเค้งคงเค้งอยู่ในห้องเนี่ย เปิดประตูมาเนี่ยสาวกับเจ้าหน้าที่แล้ว เจ้าหน้าที่เอากระบองกระทุ้งไอ้โป้งสาวสาวสาวเนี่ยผมดูโอ้โหมันไปกันใหญ่เลยเนี่ยมันบันบานปลายแล้วอะ
อ๋อ แสดงว่าโป้งนี่ต่อสู้กับเจ้าหน้าที่สิ
<laughs> บานปลายแล้วพอเราเห็นอย่างนั้นเนี่ย ก็เราก็จะพยายามจะเข้าไปช่วยอีกจะเข้าไปช่วยเพื่อนแต่ว่ามันมันเข้าไม่ได้เพราะมีเจ้าหน้าที่คนเนี่ยเขาถือกระบองตีไว้
อืม
นักกุ้งก็ยืนกำหมัดจะสาวกับเจ้าหน้าที่คนนี้อีกโอ้โหวุ่นวายไปหมดแล้ว
อืม
วุ่นวายไปหมดพอชะลอมาอะไรมาฮือกันไปหมด ระงับเหตุ
แอปเบอร์รี่คือน้ำ apple cider ที่แปลงร่างอวตารมาเป็นผงค่ะ และมีรสชาติหวานหอมกลิ่นสตรอเบอรี่ ดีต่อลำไส้ อย่าฝืนกินรสชาติน้ำ apple cider ที่เปรี้ยว ลองเปลี่ยนมาแอปเบอร์รี่รสสตรอเบอรี่เป็นเพื่อนใหม่ดีกว่าค่ะ บุฟเฟ่แล้วอย่าลืมแอปเบอร์รี่
พอทุกอย่างสงบเนี่ย ก็จับไปโป้ง จับนักกุ้ง ไปขังซอยด่วน พวกผมเหลืออยู่ข้างล่างอีกสิบหกคน
อืม
หัวหน้าฝ่ายควบคุมมาแล้ว เดินมาแล้วมาด มาดดีมาก
อืม
มาดเจ้าพ่อเลยผมเห็นเนี่ยรังสีอำมหิตมาแต่ไกลแล้วผมมองเนี่ยไม่รอดแน่
เออ
เดินมาแล้วชี้หน้าแล้วพวกมึงเหรอ พวกมึงนักเลงเหรอ
โอ้โห
กูจะบอกอะไรมึงให้นะ
อืม
นักเลงเนี่ยแม่งต้องเจอนักเลง เดี๋ยวเจอกัน
โอ้
ตอนนั้นผมคิดแล้วโอ้โห งานใหญ่แล้วเนี่ยเดี๋ยวต้องคงจะเละอ่ะผมเตรียมคิดในใจเนี่ยหน้าพังแน่ เหตุการณ์แบบนี้หน้าพังแน่ เขาบอกเดี๋ยวเจอกันแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเขาไปหาผบก.ก่อนว่าจะเอาไงกับเรื่องพวกนี้
อืม
ผมก็ปรึกษาคนที่เคยมีประสบการณ์อย่างเงี้ยเราจะรอดกันไหมเนี่ย
อืม
เราจะยับไหมเนี่ยงานเนี้ยยังไงก็โดนอยู่แล้ว
อืม
พอ พอเอ่อพอหัวหน้าฝ่ายควบคุมเดินมา เขาเรียกเหตุการณ์ไม่คาดฝัน
เกิดอะไรขึ้น
เขาถามว่าเฮ้ยนี่พวกมึงย้ายมาจากไหนวะ
อืม
บอกพิเศษธนบุรีครับบอกกรุงเทพนี่หว่าบอกครับอ้าวมึงเด็กกรุงเทพกันเหรอ บอกครับโอ้โหเอ้ย แม่ง ฉันก็กรุงเทพเหมือนกันเว้ย ศิษย์เก่าอุเทนถวายเว้ยไม่ทิ้งกันเว้ย คือไม่ทิ้งอ่ะคือว่าเดี๋ยวจะเจรจาให้เว้ยมวยพลิกไปอีกความรู้สึกแล้วบอกโอ้โหรอดไปได้หวุดหวิด
อืมมีพวกอืม
มี เจ้าหน้าที่เขามองว่าทำไมมึงเป็นเด็กกรุงเทพทำไมมึงโง่แบบนี้มันมีเหตุการณ์อย่างเงี้ยมึงไม่เขียนไม่หย่อนตู้อ่ะ ไม่ร้องเรียนแบบเออว่าถ้ามึงไม่รับความเป็นธรรมมึงมาทำอย่างเงี้ยถ้าเขาเอามึงไม่อยู่อ่ะมึงเขาไม่มาเป็นเจ้าหน้าที่หรอก เนี่ยมึงก็ต้องรับรับชะตากรรมไป มีคำสั่งให้ตีตวนพวกมึงโคลาสามเดือน แต่เดี๋ยวฉันจะไปต่อรองให้ว่าตีตวนไม่เกิดประโยชน์หรอกคือว่าเอาไปพัฒนาแดนดีกว่าไปรดน้ำต้นไม้ตัดย่งตัดหญ้าอะไรเงี้ย มึงจะเอาอย่างนี้ไหมบอกเอาครับ เขาไปเจรจาก็ปรากฏว่าไม่ต้องตีตวน พวกผมก็อยู่กลางสนามทุกวัน อยู่กลางสนามกันทุกวัน
คอยพัฒนา
เนาะฝึกเช้ามาก็จะฝึกเขาให้เดิน ไอ้เขาให้วิ่งก็เดิน เขาให้เดินก็นั่ง คือก็ไปดื้อกับเขาอีก
โอ้
วันดีคืนดีก็ต้องนอนกลางมุ้งอยู่กลางสนามอย่างเงี้ยหน้าหนาวเขาก็เอาน้ำเย็นมาสาดอย่างเงี้ย ขี้เยี่ยวอยู่ตรงนั้นเลยเอาถังเอาปี๊บมาไว้ตรงนั้นไม่ให้เดินไปไหน ไม่ให้เดินไปไหนอย่างเงี้ยจนแบบว่า เราอยู่อย่างเงี้ยมันต้องดูที่บางเวร เวรไหนเจ้าหน้าที่เขา พอคุยได้เราก็จะเจรจาเนี่ยหัวหน้าครับให้ผมมานอนหงิกอย่างเงี้ยไม่เกิดประโยชน์ครับให้ผมไปทำอย่างอื่นดีกว่าครับ เขาก็บอกว่าเอางี้ พวกมึงไปซักผ้าหลวงไหม ซักผ้าหลวงก็คือว่าชุดหลวงอ่ะ
อืม
แล้วก็เอาไว้ดีกว่าไม่มีอะไรทำก็ไปกันเนี่ยสิบหกคนนี้ก็ไปกัน จังหวะตอนไปซักผ้าเนี่ยมันจะมีโยธาคอยดูแลบล็อกน้ำมีผ้ามีแฟบเห็นโยธาแฟบมาแล้วก็พี่ครับพี่ครับแฟบแฟบครับ ผมว่ามันพูดสำเนียงอะไรวะแล้วเราเพิ่งมาคุกนี้ไม่กี่วัน
อืม
ทำไมมันพูดไม่ชัด วันที่สองก็เนี่ยพี่ครับพี่ครับแฟะแฟะครับแฟะ จนวันที่สามเนี่ยเริ่มคาใจแล้ว
เออมันคืออะไรกันแน่
ถาม ถามว่าเฮ้ยทิศทิศ ทำไมพูดไม่ชัดอะ
อืม
คนที่ไหนอะ คนจังหวัดไหนอะ บอกอ๋อผมไม่ใช่คนไทยครับ เอาแล้วคนคนที่ไหนเนี่ย ผมคนพม่าครับ
อืม
อ้าวแล้วมึงเป็นพม่ามึงใช้พวกกูซักผ้าเหรอ
อืม
ไม่ยอมกันอีกทีนี้รุมสกรรมไอ้นี่อีกโอ้โหวุ่นวายกันไปอีก คือว่าแบบว่ารับไม่ได้
อืม
เป็นพม่าให้กูซักผ้าได้ยังไง
อืม
ก็ไปรุมสกรรมเขาอีก เป็นเรื่องเป็นราวพม่าก็วิ่งหนี วิ่งไปฟ้องเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ก็มาอีกครับผมไปทำมันทำไมเรื่องอะไร เราก็เจรจากับเจ้าหน้าที่ โหหน้าครับ หัวหน้าไปให้มันมาใช้ผมซักผ้าได้ไงมันเป็นคนพม่าใช่ป่ะไอ้เหี้ยก็มันหน้าที่มัน หัวหน้าต้องเข้าใจด้วยนะครับผมฝั่งธนนะครับผมลูกพระเจ้าตากเนี่ยแผลกรุงศรียังไม่ได้แก้เลยเนี่ยแล้วมันมาทำอย่างนี้ผมรับไม่ได้ เนี่ยก็ไปไปเจรจาเขาเขาก็ฟังนะเออกูก็เข้าใจเหตุผลพวกมึงแต่มันเป็นหน้าที่มันมึงไปทำกับมันอย่างนี้ไม่ได้
อืม อืม
คือถ้าหัวหน้าสั่งผมทำหมดแต่เนี่ยมันไม่ได้หัวหน้าอย่าเอาพม่ามาใช้ผมอะไรเงี้ย
อืม
ก็ไปเนี่ยไปรังแกเขาอีกตอนนั้นชุดนี้จะดื้อมาก โดยเฉพาะไอ้ตะเนี่ยดื้อมาก
เดี๋ยวก่อนนะนี่เราก็หาเหตุผลนะลื้อไปถึงพระเจ้าตากกุแผลกรุงศรีนะ มันไม่ได้เกี่ยวกันเลยนะเนี่ย
<laughs> คือเอามารวมกันเอามารวมกันเป็นเรื่องของศักดิ์ศรีตอนนั้น
อืม
เนี่ยพออยู่ๆไปแล้วผมก็ พอหลุดจากพ้นพ้นจากตรงนี้ไปได้ก็จำแนกเข้ากองงาน เข้ากองงานไปก็ใช้ชีวิตปกติเนี่ย จนเนี่ยก็มีของเราเนี่ยไปซาเวียเขาไปอะไรเขาเนี่ย จนเกิดเรื่องเกิดราวขึ้นมา เกิดเรื่องเกิดราวศึกศึกนั้นผมสำหรับผมถึงว่ามันใหญ่
ศึกที่ถือว่าเป็นความทรงจำของคุณเอิญเนี่ยที่ เรือนจำสุดสงครามเนี่ยศึกนั้นคือเกิดอะไรขึ้น
คือมันเริ่มจากว่าแผลสะสม จากเนี่ยที่เราบางคนไปเวียเขาไปอะไรเขา
ไปเบียร์กับนักโทษเจ้าถิ่นอืม
ครับผมตอนแรกเขาก็ยังไม่อะไรกับเราหรอกพอเหมือนว่าเขาไม่อะไรกับเราเราก็ได้ใจ พอยิ่งเห็นเขายอมเราก็เอาใหญ่แต่มันเป็นเพียงแค่บางคน แต่ไอ้อย่างเราเนี่ยไม่เคยไปอะไรใครเขาหรอก เรามองบางทีมันก็ไม่ถูกหรอกไอ้สิ่งที่เราไปเวียเขาแต่ว่าไม่ไม่ควรไปทำอย่างนั้นหรอกจนเรื่องมันมา ไอ้ชนวนระเบิดมันมาเกิดจากว่า เรื่องเล็กๆแล้วมันกลายเป็นเรื่องใหญ่ก็คือว่า เป็นเรื่องการทะเลาะภายในเรือนนอน คือว่าฝั่งธนเนี่ยเวลาฝั่งธนเนี่ยถ้าเป็นเรือนจำพิเศษธนเนี่ย เวลานับยอดเนี่ยจะถอดเสื้อ และนับยอดเข้าห้อง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบแต่เรือนจำเนี่ยเขาให้ใส่เสื้อ แล้วฝั่งธนเพิ่งย้ายมาเนี่ย มันยังปรับตัวไม่ได้พอขึ้นห้องก็ถอดเสื้อ แล้วมันก็นับยอด
อืม
กลายเป็นว่ามีความผิด พอมีความผิดปุ๊บเจ้าหน้าที่ก็สั่งหัวหน้าห้องให้หัวหน้าห้องดองเวรได้ถอดเสื้อพวกเนี้ย ดองเวรไป ก็คือเราต้องเข้าเวร เวรเนี่ยมันไม่เหมือนที่อื่นเวรมันจะเป็นป้ายป้ายหนึ่งอ่ะก็คืออาทิตย์หนึ่งสมมุติเราเราดองเราเข้าเวรครั้งหนึ่งต้องเข้าเจ็ดวันติดๆเลย เขาสั่งดองเวร ห้าป้ายสามป้ายสี่ป้ายอะไรอย่างเงี้ย ไอเราก็ก็ต้องรับโทษไปแต่เพียงแต่ว่าปัญหามันเกิดว่าหัวหน้าห้องอ่ะ เขาเขาบอกให้เข้าเอง ของเราบอกว่าให้จ้างก็ได้นี่ คือเราก็รับผิดชอบนะคือสั่งดองเวรจริงจริงๆแต่เราก็จ้างเขา หัวหน้าบอกจ้างไม่ได้หัวหน้าห้องนะ
หัวหน้าห้องก็คือเป็นนักโทษเจ้าถิ่นอืมอืม
ใช่อ่า บอกว่าจ้างไม่ได้ต้องเข้าเองเราก็เหมือนเป็นความขัดแย้งก็คือว่ามึงทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นก็ได้
อืม
มึงก็ผ่านๆก็ได้กูก็รับผิดชอบแล้วคือมึงทำเงี้ยมึงไม่เอากู
อืมอืม
ถูกไหม มันเหลื่อมล้ำมันไม่เอา หัวหน้าห้องไม่เชิงเจ้าถิ่นหรอกเป็นคนอ่ามหาชัย
อืม
ความรู้สึกก็เลยว่าไอ้เรื่องนี้มันน่าจะคุยกันได้แต่มันมันเลือกที่จะทำงั้นเหมือนว่า เหมือนมันไม่ใช่คำสั่งเจ้าหน้าที่หรอกคำสั่งเจ้าหน้าที่เขาให้ดองเวรแหละแต่ว่าเป็นคำสั่งมึงอีกทีเนี่ยที่ว่ามึงต้องเข้าเองอะไรมันก็เกิดความขัดแย้ง เช้าลงมาเนี่ยผมเห็นมันมุงไอ้กลุ่มนี้มุงกันละ ก็มีหน่องสวนยี่เอี่ยวกรุงทน ต้นบางแค เอกดำวัดมะกอกพวกเนี้ย ผมก็เข้าไปถามให้มีอะไรกันเพื่อน
อืม
ก็บอกว่ามีเรื่องกับหัวหน้าห้อง เนี่ยเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดแม่งเลย เดี๋ยวเปิดแม่งเลยไม่มีอะไรแค่หัวหน้าห้องเป็นผชล
อืม
พอสักพักเนี่ยผมผมกินข้าวอยู่ผมมองมันเนี่ยเอาละมันล่อกันละ มันใส่กันละ มันกดจ่าหวันล่วงลงไปละ ก็คือตามสูตรก็คือว่ากะกดแค่จ่าหวันเนี่ยหัวหน้าห้องชื่อจ่าหวัน
อืม
พอหล่นลงไปอ่ะก็คือว่าพวกนี้มันกะจะบิดห้องอ่ะก็คือมันอยู่ห้องนี้ไม่ได้มันก็จะบิดห้อง
อืม
แต่เหตุการณ์ไม่เป็นอย่างนั้น เพราะว่าจ่าหวันเขาเป็นผชล แล้วทีเนี้ยพวกผชลเขาก็ต้องรวมเพราะผชลเขาโดนพวกผู้ช่วยเหลือเจ้าพนักงานเนี่ยรวมกันแล้วมาไล่จับกลุ่มเนี่ย
อืม อืม
ปรากฏว่าจับเอกดำได้ ผมเห็นเนี่ยเอกดำโดนล็อกคอจากผชลผชลที่นั่นเขาคัดไซส์มา เขาจะเน้นไปที่นักกล้าม
โอ้โหก็ตัวใหญ่สิ
เขาจะคัดมาอย่างนี้นักกล้ามแต่คนไหนคนแก่ก็แก่เลยนะ แต่คนไหนกล้ามปูนี่มันก็คือกล้ามมากๆอ่ะ
แสดงว่าผชลเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเอาพวกช่วยเหลือด้วยด้วยกันไม่ปล่อยให้สาวหวันโดนคนเดียวอืมอืม
อืมใช่ใช่ ใช่ใช่ก็คือมาล็อกเอกดำไป
อืม
จังหวะมาล็อกเอกดำไปเนี่ยพวกผมก็ไม่ยอมก็คือก็รวมตัวกัน เข้าไปล้อมไว้ไม่ให้มันเอาเอาเอาเอกเนี่ยเข้าไปถึงงานควบคุมได้ ก็บอกให้มันปล่อยมันก็ไม่ปล่อยทำไงมันก็ไม่ปล่อยก็ถุยน้ำลายใส่มัน
อุ้ย
ถุยถุยถุยทำไงมันก็ไม่ปล่อยอ่ะ
อืม
ลากไปถึงสอนอแล้วก็เลยตัดสินใจแล้วตอนนั้นวุฒิสำเร็จ วุฒิสำเร็จตัดสินใจ บอกบอกไอ้ตะเปิดแม่งเลย
ทำไง อืม
ก็คือไอ้ตะยมทูตเนี่ยแหละ ไอ้ตะกระโดดต่อยปั้งทีนี้ปล่อยเลยทีนี้วุ่นวายแล้วอุตลุดแล้ว
อืม
สาวมันอุตลุดอุตลุดแล้วเนี่ย ผมผมเห็นเพื่อนผมเนี่ย ผมเห็นเพื่อนผมอะเข้าไปสาวกับคนนั้นคนนี้ใช่ไหมเห็นโอพันนกเนี่ย วิ่งเข้าไปใส่นักกล้ามเนี่ย โดนสวนกระเด็นเลย
อืม
ปากแตกนอกแตกในเลยผมเห็นอย่างเงี้ยผมเล็งไว้แล้วถ้าผมเข้าไปหานักกล้ามเนี่ย ผมคงจะแย่แน่
อืมไม่รอดแน่
ใช่ผมเลยตัดสินใจ
ทำไม
เข้าไปหาคนแก่
อ๋อ
ผมก็พูดตรงๆคือมันเป็นคือเรื่องจริง
อืม
ถ้าให้ผมวิ่งเข้าไปหานักกล้ามเนี่ยผมอาจจะเป็นเหมือนโอพันนก
อืม
ถูกไหมผมก็ตัดสินใจเข้าไปหาคนแก่ดีกว่า
เอาผชลที่เป็นคนแก่อืม
ใช่เตะเตะหายเตะหายเลย
อืม
เตะคายังไม่สวนเลย
อืม
เตะยับเลย
อืม
ผมก็เข้าไปช่วยเพื่อนในลักษณะแบบนั้นใช่ไหม
อืม
และเหตุการณ์มันมายุติ ตรงหน่องสวนยี่เนี่ยอยู่ๆก็ล้มหัวฟาดพื้นไป คือที่ผมเห็นอยู่เนี่ยคือกำลังสาวกับจ่าหวันแต่มาหันมาอีกทีหน่องหล่นละ ก็เลยเข้าไปปฐมพยาบาลเข้าไปช่วยกันเอ้ยมันโดนอะไรเข้าไปอะไรอย่างเงี้ย จนมารู้ทีหลังนะ
ว่า
เวลาผ่านไปเป็นปีผ่านไปเป็นปีแล้วมาลื้อฟื้นเรื่องนี้ว่าอยากรู้ว่าวันนั้นไอ้หน่องมันโดนอะไรหลับ เข้าใจมามาลื้อไปสุดท้ายไอ้โจ้ไอ้โจ้ศึกษานารีเขายอมรับบอกว่าวันนั้นกูเองอย่าไปบอกใครนะ
ทำไมอ่ะ
เตะผิดเตะพวกเดียวกัน เตะสลับคาตีนเลยแม่งเขาบอกมึงเล็งไม่เล็งไม่ดูบ้างวะ คือมันชุลมุนไงไอ้หน่องหลับแต่เหตุการณ์ครั้งนั้นเนี่ยพอ พอเสร็จจากตรงนั้นพอไอ้หน่องหลับเนี่ย เราก็ กะว่าเดี๋ยวจะจะเล่นกับผชล แต่ตอนนี้เจ้าหน้าที่มารับเหตุ พอเจ้าหน้าที่ระงับเหตุปุ๊บก็เดินเข้ามา แต่มาคนเดียวนะ ที่นั่นคุกมันอย่างนั้นจริงๆเจ้าหน้าที่มาคนเดียว
โอ้เจ้าหน้าที่ไม่กลัวเลยนะมาบุกเดี่ยว
อืม มาคนเดียวเนี่ย ก็คือมาถามว่าเอาใครผิดใครถูกถูกไหม ทางฝั่งเราก็ส่งตะไป
อืม
ตะเป็นคนเปิด ทางผจลก็ส่งไอ้นักกล้ามมาคู่กรณี พอออกมาเจอกันเนี่ยตอนแรกเราคิดว่ามันจบแล้วเรื่องเนี้ย จบกันที่โดนจับขังซอยกันเนี่ย แต่สุดท้ายกลายเป็นว่าไอ้ไอ้ไอ้นักกล้ามเดินมาเนี่ยไม่รู้คิดอะไรนะ เตะหน้าไอ้ตะหมุนเลย
เฮ้ยต่อหน้าเจ้าหน้าที่
ต่อหน้าเจ้าหน้าที่เลย เตะหน้าไอ้ตะนี่หมุนเลย ได้อย่างเงี้ยเราความรู้สึกเราเนี่ยแล้วเราดูว่าเจ้าหน้าที่เขาจะทำยังไงเขาก็ยืนเฉยๆไม่มีปฏิกิริยาใด
อ๋อเจ้าหน้าที่มันก็ต้องเข้าข้างผชลสิ
ๆอ่าผมก็เลยมองว่าอย่างเงี้ยมันมันไม่ใช่แล้วมันเหลื่อมล้ำแล้วมันไม่ถูกต้องพอไม่ถูกต้องในตอนนั้นน่ะไอตัวเขาเรียกว่าตัวตั้งตัวตีเราตัวหัวหัวเราตอนนั้นก็เป็นจ่าหมู
อืม อืม
หมูซ่าหมูหมูซ่าบกนเนี่ย เขาไม่ยอม เขาเดินไปถามเจ้าหน้าที่ว่าเนี่ยมันเตะอย่างเงี้ยแล้วถ้าพี่ไม่ทำอะไรหน่อยอ่ะ ไม่อะไร โอ้ถ้าทำอะไรไม่ได้พี่ไปเลยดีกว่าเขาก็ดันเจ้าหน้าที่ไป
อืม
ไปเลยพี่ไปเลยเดี๋ยวพวกผมจัดการเองดีกว่าถ้าแบบนี้นะ เขาก็เลยเรียกตะโกนเรียกฝั่งธนรวม
อืม
อ่าฝั่งธนวันนี้รวม
อืม
ใครไม่รวมเดี๋ยวแม่งเจอกูเลยวันนี้ต้องรวมนะไม่รวมไม่ได้ละเรื่องมันเป็นแบบนี้ละผมก็ตัดสินใจ เข้าไปกับเขาด้วย เพราะผมมองว่ามันไม่ถูกต้องตรงนี้ ใจผมอากะเล่นกับผชล
อืม
ไม่ได้ว่าอะไรบานปลายงั้นผมก็มันจะเป็นสนามบาสเป็นรั้ว รั้วล้อมรอบเหมือนมวยกง คือถ้าใครอยากจะรบอยากมีจิตอาสามาร่วมรบก็โดดเข้ามา ใครไม่รบก็ไม่ต้องเข้ามาผมก็กระโดดเข้ามา เอากับเขาด้วย กระโดดเข้ามาเพื่อที่จะบู๊กับเขาด้วยตอนนั้นนะ พอเข้ามาแล้วมันไม่เป็นเหมือนที่คิดละ
อืม
เมื่อเด็กพื้นที่เนี่ยเขารวมกันมาเป็นร้อยเลย คือมันยืนคนละฝั่งฝั่งเราเนี่ย
อืม
ไม่กี่สิบคนหรอก
ฝั่งเราก็เป็นเด็กฝั่งธนฝั่งนั้นก็ผชล
อ่าฝั่งทน ผชลตอนแรกมีแค่ผชลแต่ตอนนี้กลายเป็นเด็กพื้นที่มารวมด้วย
โอ้โห
เป็นร้อย ความรู้สึกผมแบบวิ่งนี่อะไรวะเนี่ยใช่ป่ะนี่เรื่องอะไรมันไปยังไงใช่ป่ะ เขาก็ส่งคนมาเจรจา บอกว่าเนี่ยเขาไม่ยอมเพราะว่า น้าผู้ใหญ่บ้านเขาโดนน้าผู้ใหญ่บ้านเป็นผชล
อืม
ก็โดนไปด้วยโดนลูกหลงไปด้วยเขาไม่ยอม ให้ส่งคนเปิดมาเลย ส่งคนลงมือมาเลย จ่าหมูก็บอกว่าไอ้เหี้ยใครจะไปส่งอ่ะใช่ป่ะมึงมั่นใจมึงก็เข้ามาดิ
อืม
แล้วเขาไปลั่นวาจา
อืม
เขาบอกว่า แม่กองไม่มีหรอกมาเหอะ
อืม
แท่นี้เป็นเรื่องเลย
อืม
จากเป็นร้อยเนี่ยท่นี้เกือบทั้งเรือนจำโอ้โหตอนนั้นผมมองเนี่ยความรู้สึกผมนี่กูจะรอดไหมเนี่ย
โอ้ อืม
ตอนแรกก็ยังยังสู้อยู่นะยังยืนปักหลักหยิบหินได้ก็เฟี้ยงใส่กันหยิบอะไรได้ก็โยนใส่กันอย่างเงี้ย เดินหาจังหวะจะจะเข้าไปใส่กันอยู่อย่างเงี้ย สุดท้ายอยู่ดีๆเนี่ยฝั่งเจ้าถิ่นเนี่ย เขา เหมือนว่าเขาเขาเหมือนมีอะไรสักอย่างเขาวิ่งออกจากสนาม ออกไปหมดเลย
เฮ้ย
เออผมก็ตกใจเขาวิ่งไปทำไมคืออะไร ถามจ่าหมูเฮ้ยน้าหมูนี่อย่างนี้อะไรอ่ะโหกูก็ไม่รู้เว้ยยังไงวะเขาวิ่งออกไปทีนี้ผมตอนแรกที่ผมงงว่าเขาวิ่งไปทำไมทีนี้มันมันรู้แล้ว
พี่ไปเอาอาวุธมาปะ
ใช่เขาวิ่งไปที่กองงานช่างไม้
โอ้โหคนก็เยอะกว่ายังยังจะไปเอาอาวุธอีก
โอ้โหทีนี้ โอ้ใช่ ก็คือว่าสมรภูมิเราเสียเปรียบ
อืม
เราไปอยู่ฝั่งนี้มันไม่มีอะไร
อืม
มันเป็นเพาะชำมีปุ้งเต้าไม้กวาด
อืม
ฝั่งเขาช่างไม้ สั้นยาวกลมแบนโต๊ะเก้าอี้ของแหลมของมีคมมาหมดเลยทีเนี้ย แล้วมาไม่ได้มาเปล่ามาพร้อมก้อนหินเนี่ย
อืม
เฟี้ยงมาแบบโอ้โหมา ชั่วโมงนั้นนะผมถามใจท่านผู้ฟังเนี่ย ถ้าอยู่ในสถานการณ์นั้นแบบเดียวกับผมเนี่ย จะบวกหรือจะวิ่ง
วิ่งเป็นพี่พี่วิ่ง
ใช่ผมก็
จะบวกทำไมละบวกก็ตายสิ
ใช่ ผมก็ต้องวิ่งเอาชีวิตรอดไปก่อนเพราะว่ามัน
อืม
อย่างหินเนี่ยเขาเฟี้ยงมาเนี่ยมันเฉี่ยวหัวผมไปเนี่ยเสียงดังวืบเนี่ยความรู้สึกแบบนี่ถ้ามันโดนเข้าไปเนี่ยโอ้โหทำยังไงวะเนี่ย
อืม อืม อืม
คือเราไม่รู้จะสู้ไงแล้วเขามาเนี่ยมาทุกทาง คือปิดเลยอ่ะ ปิดกล่องเลยผมก็วิ่งวิ่งไปกับเพื่อนวิ่งไปกับไอ้ต้นวิ่งไปกับไอ้บูเนี่ยวิ่งวุ่นวายกันไม่รู้จะไปไหน บางส่วนก็ไปอยู่ชุดจ่าหมูบางส่วนก็เข้าไปในเรือนนอนบางส่วนก็อยู่รอบนอกก็โดนไปหัวล้างข้างแตกโดนหินโดนไม้ไป
อืม
ส่วนที่เข้าไปในเรือนนอนได้อะไอ้เข้าไปตรงเพาะชำได้จะโชคดีหน่อยเพราะว่า ไปได้กรรไกรตัดหญ้า
อืม
ได้กรรไกรตัดหญ้าสามอันขันน็อตออกมาก็จะเป็นหกอันเนี่ยไอ้พวกที่ถือกรรไกรไว้เนี่ยแล้วมีอยู่ข้างหลังเนี่ยสี่ห้าคนเนี่ยจะรอดเพราะมันได้กรรไกรเล่มเนี่ยพวกนั้นก็จะไม่กล้าเข้าคือเข้ามามันก็จะแทงเข้ามามันก็จะแทง
อืม อืม อืม
แต่ผมมองเข้าไปเนี่ยถ้าเข้าไปเรือนนอนเนี่ยผมมองพวกมันมาแล้ว
อืม
มาจะเข้ามาเรือนนอนนี้ให้ได้แต่ปรากฏว่าเข้าไม่ได้ เพราะว่าที่ประตูเนี่ยมันมีคนคนหนึ่ง ยืนฝังประตูนี้อยู่ถ้าไม่ได้คนนี้นะผมว่างานนี้ต้องมีเจ็บมีตายเยอะเลย
ใครยืนขวาง
ชื่อประพันธ์พลอยสุวรรณ
เราต้องจบ อี พี นี้ตรงนี้คนคนนี้เนี่ยเข้ามายืนขวางทำไมและเขามีอิทธิพลขนาดไหนทำไมใครถึงไม่ยอมฆ่าเข้าไปในเรือนนอนเราจะเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับวันนี้ต้องอย่าลืมนะครับใครที่มีปัญหาเรื่องการเบ่ง เบ่งนานเหลือเกินในห้องน้ำถ่ายไม่ค่อยออกทานนี่เลยครับแอปเปิลนะครับมันเป็น apple cider แบบผงนะครับชงกับน้ำแล้วก็จะได้เป็นน้ำรสสตรอเบอรี่นะครับกินง่ายกินอร่อยแล้วก็หวานด้วยไม่มีน้ำตาลและที่สำคัญเนี่ยมันจะช่วย burn อาหารที่เรากินเยอะๆเวลาเราไปกินหมาล่าไปกินบุฟเฟ่ไปกินต่างๆนานาปิ้งย่างเนี่ยแล้วก็รู้สึกมันแน่นท้องอ่ะเพราะเราอยากกินให้อิ่มกินให้จุกกินให้คุ้มเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันแน่นท้องเพราะฉะนั้นกินแอปเปิลมันจะไปช่วยย่อยนะครับเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าครับวันนี้ขอขอบคุณคุณเอิร์น วัดใหญ่นะครับ
ครับผม
ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ